เหนียวแท้นี่
โดยเก็บของเก่าเอา
เออ เอาตอกก่อนนะจังค่อยงัดออกเดี๋ยวมันสิหลุดเบิดเลยตอกตัวไม้ก่อน พอได้อยู่พอได้ส้นเนาะ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ่อมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเชียงมาบ้านนู่นหน้าดีพี่น้องเอ้ยหามาหาเบาดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเชียงสิซื้อไผ่ยางมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาก่อนหน้านั้น อ่าหลังคาเพิ่นน่ะขาดเบิดพี่น้องเนาะมันเป็นหลังคาไผ่ยางขาดผุพังเบิดพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเชียงเห็นก็ได้ซื้อมา ให้เรามื้อนี้พี่น้องเนาะแล้วก็เป็นมีตะปูนํพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นสิอยู่บ้านเพิ่นซ่านนี่บ่พี่น้องเนาะบ่เสียงบ่ได้นัดหมายพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจักเพิ่นเฮ็ดบ่สั่งอยู่ อ่าเพิ่น ตากเสื้อผ้าหน้าแพร พี่น้องเอ้ย หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ย้ายไปไสพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะชัดว่าแด้นี่ เอ้าคือมากไปแนวนี้เนาะบาดนี่ อืม หาว่าสบายดี
สวัสดีสวัสดี
โอ้ยเนาะมานั่งก่อนนั่งก่อน เนาะ เลยเลย
เออสวัสดี
ว้ายังคือหลังคาคืออันนั่นแทบบัดนี้
ฮะ
คือลูกจังปางคักกูเก่าแทบบัดนี้
เอาพยางออกมานาได้พยาง
อืม โดยโดย
เขาออกมานาพยางเขา
อืม
ว่า
โดย
ที่พอออกมานาพยาง
พยางมากออกบ่อันก่อนหน้านะ หรือว่าแบบใดเนาะ
โดยมากออก มากออกเขาออกมานาพยางกันนะเขาพอออกมานาพยางเขา
อืมเอาจะ พยางที่มากอ่ะมันเป็นของข้าเจ้า
โดยนะ
อ๋อวันนี้จะเอาเก็บอัน กระสอบปุ๋ยว่ามา ห้อง
แม่แล้วก็ชอบเอาก็ชอบทานมามุงนี่
มุงนะ อื
ฝนตกก็อยู่บ่ได้
ม ตายเนาะวานนี้เจ้าว่าฝนตกหนักบ่อยู่พี่ ตกแห้งบ่
ทั้งลมทั้งฝนนะหากบ่ได้แห้งลม พอพระรามลม
โดยโดยโดย
ลม มันติดกับครอบครัวแล้วมัน ของเขาก็เอา ติดกับน้อง
อืม เป็นพยางนะของข้าเจ้าบ่
โดยมันเลย
วันนี้เพิ่นมายึดเอาคืน
โดย
เนาะมายึดเอาบัดนี้หลุดปึ้งอยู่บาดนี่
แม่เลย
โดยโดยโดย เพิ่นเอาไปแต่หึงแล้วบ่พยาง
เขาไปเมื่อวานนั้นชื่อนี่
วานเมื่อก่อนนี่เนาะ
โดยแม่เลยเอาไปมาก่อน
อ๋อโดยโดย พยางผืนนี้หน่อยยังเพิ่นก็ยังเอาเนาะ
แม่ ให้คนและของคน
ว่าได้ของข้าเจ้าเนาะ
แม่อะไรของเขาเขาก็เอา
โดยโดยโดย
เพราะว่า เอาหาชื่ออะไรเขาก็เลยเอาไป เพื่อจะหาได้
แม่นแหละ
แล้วก็มายาทางแดงนี่นี่
เอาไปหาแย่ไข่มดแรงอีกแล้ว
โดยแดงไอ้เป้เห็ด
อื
ไปทุกมือ
ม
หาอย่างไร
โดยโดย
มือเห็ด
ไปแต่เช้าพุ่นเนาะบ่าว
แม่นเลย
หากับหากับมา
โดยมาแต่
โดยโดยโดย
ไปเจ้า
ได้หลายอยู่บ่
ที่ไปหากเฮ็ดอันนั้นหาก็
บ่ได้หลายอยู่บ่ปะ
ได้เติบได้
อืมหลายเติบอยู่
โดยมาเลย
อืมไปพอได้อยู่ได้กินเนาะ
แม่นแม่น
นี่นะนะโดยโดย เออน้องเอ้ย อืมเนี่ยมัน
ฮะ ฮะ
ตะผากไปถึงยังคือขาวจุดพูนแท้น่ะ
เนี่ย
แป้งบ่
ทาแป้งเย็นทาแป้งเย็นอาบน้ำอาบน้ำยากินนี่อาบน้ำยา
อ๋อนึกว่าอันขี้ดินปูนเอียงนะ
บ่บ่บ่อาบน้ำยากินนี่
โดยโดยมาแต่หาแย่ไข่มดแดงก็เลยอาบน้ำ
โดย
อืม
ว่านี่ก็ไป
โดยโดยบ่ได้บ่ได้ไปใส่ต่อบ่บัดนี้นะ
พอจะได้ ตอนเนี้ย มาเลยพักผ่อนเลยไป
อืม
ตอนแรงเลยไป
โดยโดยโดย ก็นั่งยังนอนอยู่นี่คือเก่าอยู่เจ้ากันเนาะ
โดยนอน ทุกประจำเลย
เป็นที่ว่ากับอยู่นี่เลย
อยู่นี่ประจำจะพ้อง จะแบบใดแหละยังหาเงินบ่ได้อยากเฮ็ดเรือนใหม่เลยอยากลงเงินต่างกัน อยู่กับน้องไอ้น้องก็ ครอบครัวก็มีคือที่ ติดกันตลอด
อืม โดยโดย
เดือนเขาก็อยู่นอกแล้ว อยู่ในพ่อแม่
เจ้าไปอยู่มันบ่บ่ถือกันสิบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
แม่นโดยมาเลยแม่นเลยเจอกันเลยกับน้อง
อ๋อโดยโดย
เขามีครอบครัวเขาบ่คิดว่าเขาเป็นนายที่เขาคิด
เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
โดยนั่นแหละ
อ่า เดี๋ยวอยู่อยู่นำเพิ่นบ่ได้
แม่น
เจ้าก็เลยมานอนอยู่นี่นี่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
อะไรก็ ผิดก็ตามให้ได้คิดว่าเป็นน้องเขาบอกอันนั้นก็อย่าเอายังคิดว่าเป็นครอบครัวเรา
โดยโดยโดยอ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะอดเอา
โดย
<laughs> เออเนาะ จักสิว่าจังใดเนาะ
โดยนั่นแหละเขาก็
โดยโดย
ก็จะตั้งไปละ
ยังอืมโดย
ไปหาเงินก็ยันโรคโควิดไปบ่ได้
อืม
ที่ไปกรุงเทพมาบ่ได้เงิน
คืออยากลงไปอยู่ตอนนี้กันเนาะ
คิดอยู่แต่ว่าขี้คะนิ่งกับครอบครัวแหละบ่มีเพศให้นา
อืม
พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว
โดยโดย อืมคิดเป็นห่วงครอบครัว
โดยนั่นแหละ
อืมนะจังใดกันเนาะ ไปสู่ไป ตอกแล้วว่าตะปูนะไม่ขึ้นซ่านเจ้า
ไป อันเนี้ย
ของอยู่อาศัยเจ้า นี่
ตอกแล้วตอกหากระตอกมือมือเมื่อวานนี่ตอกตอนแรงวานนี่เลย
ตะปูไม่บ่ตอก
ตะปูใหม่เลยไปซื้อมาหาตะปูชันกว่าตัวนี้เราซื้อมา
ปูเก่าบ่
เออตัวใหม่แล้วเราซื้อมาตอกเราหัวก็เลยืยุบมาของเรามาตอก
อ ม โดยโดยโดยไปซื้อเอาบ่ตะปูนะ
โดยมันเลย เวยยางเอาไปซื้อ
อืม
อยู่นอก
โดยโดยนึกว่าบ่ทันได้มีตะปูมื้อนี้บ่เสียงมาน่ะ หาซื้อตะปูมาให้
ยุบ โดย
มาให้ตอกนะพอมามื้อนั้นมันเบิ่งน่ะมันเป็นแต่มาตรฐานยันหักลงเลย ดีเจ็บปวดอีก
โดยโดย โดยโดย ขอบใจ
โดยซื้อตะปูมาให้แล้วก็ให้ยางน้ำผืนหนึง
โดยโดย
อืมเฮ็ดใบมุงหลังคาเจ้าเนาะ
โดย
พอดีมาถามบัดว่าอันก็เจ้าบัดลื้อเอาไป
โดย
คืนในของพระเจ้า
แมนแมน เขาคิดว่าเราบ่มีหยังมัน
อ่า โดยเนาะบ่มีเท่าใดยังซ้ำเติมนะเนาะเห็นบ่เนาะ
เขาคิด แม่น แค่ได้คือจำเติงเราก็ยังคิดว่าเป็นครอบครัวเขา
ใช่ อืม
เป็นไอ้น้องเขา
โดยโดย
ถึงว่าเขามีครอบครัวก็
อืม อืม
เราก็ยังแบบ สู่สู่ครอบครัวอยู่ไป
โดยโดย
หาไปคือสิแล้วพอได้ เดี๋ยวก็แกง
โดยโดยโดย
โอ้ยร้านกิน
โดยโดยโดย อืมอ่าบัดนี้เอามีบ่ค้อนตีนะ
โดยมีเลย
อ่าเอา ตะปูซื้อบ่เสียงซื้อตะปูมาให้มื้อนี้เนาะมาตอก
โดยโดย
รถนั้น
โดยว่าสิหา
อืม ยึดรถมันเป็นปีกไม้ปีกหยังเนาะ
ปีกไม้ก็เป็นของเขาหมดเขาจะหยุดหมดแล้วนี่
เอา
เป็นของน้อง เอาว่าสิหา
ปีกไม้อัน มุนแบบนี้บ่เพิ่นยังสิเอาอยู่
เออ เอาแล้วของเพิ่นเลย
อ้าวเนาะ
ผู้นี้ เว้ายังบ่ได้เว้าแล้วผิดกันเฮา
มัน โดยโดย
คนน้องแข็ง
บัดนี้อัน
เฮาสิหาพัน
ม้างออกไปแล้วเจ้าสิอยู่ใช้ใช่บัดนี้
เขาก็มากเลยเขาก็หาไม้อยู่เลยแปลกมาอยู่เลยหาตัดไม้อยู่พอตัดไม้ของเขามา
อื ม โดยโดยโดย คันว่าตอกตะปูปุ๊บนี่ได้มากมันก็สิยากกว่าเก่าตัวซะเนาะ
โดย มาก
อืม
เป็นยังก็ได้มาก หัด
อืม
ได้มากก็
โดยบัดนี้สิได้ตอกอยู่บ่ตะปูบัดนี้
อันนี้ จะตอกเกี่ยวตะปูนะ
อืมได้ตอกอยู่เนาะ
ตอกเขาก็ได้ตอกน้อย
ขอน้ำเพิ่นบ่ได้บ่บ่าว
ฮะ
ขอว่าว่าบ่ต้องเอาซะให้เฮานอนอยู่ส้นซะเฮา อืมมันก็เป็นไม้เก่าไม้หยังแน่มันบ่ค่อยมั่นคงเนาะคันดื้อไปแล้วก็
โดยอันนี้ก็เออ
อืม
อันนี้ก็เอาได้แต่ เขายังบ่ได้เว้าเรื่องใหม่เขาเว้าเนี่ยเขาก็เอาหมดเลย
อืมให้บ่าวแหน่ขอเพิ่น ขอว่าเฮาขอซะมันก็บ่หลายดอกแค่นี้เอง
พอเขาก็บ่ได้เขาเกลียดชังเขาอยู่แล้ว
เอ้า
คนน่ะ
เนาะเป็น
ขณะครอบครัวเองอะเขายัง บ่สน
อืมเนาะ นี่อันนี้น่ะเป็นครอบครัวเจ้าเองบ่หรือว่า
ครอบครัวเขาเองคนในเรือนเขาเอง
อ๋อแต่ว่าบ่ถือกัน
โดยหากคอยก็ยังคิดว่าเป็นน้องเขาคือเราแต่ว่า
โดยแต่ว่า
เรื่อง
อันไม้ตอกนี่ก็ของเพิ่น
เอ้ย
วันนี้เพิ่นสิมายึดเอาบัดนี้
โดย
อืมเนี่ยฮะยังบอกว่าขอบ่ได้บ่ขอนำเพิ่นน่ะ
เออขอได้หรือขอแบบเราบ่ได้
อืม
เถียงเรียงคนเลยใช่ไหม
เออขอบ่แบบอ่อนน้อมถ่อมตัวแหละบอก อ่ามันก็ บ่หลายปานใดนึงมามันเป็นแต่
โดย
อ่าไม้เนาะ ไม้มันก็บ่ได้มั่นคงปานใดดอก
โดย เออสิหาพยายามหาทางเขาแจ้งจ้างเขาตัดไม้ให้
อืม อืม
คนมาก็ให้จ้างเขาแก่ไม้
โดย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 
ยังมีเงิน
อืมอืมอืมอ่าบัดนี้ก็ ตอกเด้อเด้อสตะปูเนาะ
โดย
ไอ้อีดอกเนาะ ใช้คนตีเลย
ดี
ไปเอาคนตีมาเฮ็ดรถ
โดย
อืม ก่อนพี่น้องเอ้ย อู้ เดือดอยู่เด้อนี่ กูจังว่างอยู่นี่
ตก เมื่อวาน
อืม อื เพิ่นสาดเขานี่เปียกบ่ได้นี่เนาะ
โดยเปียก
เครื่องของผ้าห่มเจ้าบ่เปียกเบิดบ่นี่
คอยฮุบก็ไปไปป่าอยู่ตลาดฝนตกยาแล้วคอยจะลุกมาต่อ
โดย อืม กูจงปงอยู่นี่เนาะโล่ง นี่ว่าหลังคาอันเพิ่นพยางเพิ่นยึดเอาคืนน่ะเนาะ อ๋อ นี่เราก็เลยเอาพยาง ปุ๋ยพี่น้องแล้วก็ กระสอบ ถ่านเนาะมา ผ่าเป็นให้มันแผ่นง่ายแล้วก็มาเฮ็ดมุงเนี่ยพี่น้องอันนี้แหละ โอ้ ฝั่งนี้ก็สิมีหญ้าในจังน้อย พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังไปหาค้อนตีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เชียงซื้อตะปูมาให้พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นตอกให้มันมั่นคงกว่านี้เลยเนาะ พี่น้อง เงื้อง้างอยู่ อืมเนาะ พี่น้องเพิ่นหาค้อนมาได้ครับตีรถจุดมองหลายที่ มัน บ่มั่นคงน่ะ มองที่มันสิหลุดนะเจ้า คือเนี่ยส่วนลายน่ะคือคางแหละ
โดยมันเลย
คางนี่สำคัญที่สุดเลย อืม
เก็บไม้ปีกายมาต่อ
อืมเออแน่นได้ป่ะนี่
โดย
เอาใส่อีกเล่มหนึงบ้าเนี่ยใส่อีกรถจิกข้างเทิงนี่ เออนั่นแหละ เออ ปูก็อ่อนแท้นี่เนาะ สิทบช้ำบ่จักว่ะ คันเฮายึดตัวสำคัญมันนี่ก็ปลอดภัยดอก
โดย ว่ายันแต่แมงขี้เข็บงู
อืม
จัดประตกงู
อ่า
เลขบุพนหรอกงู
โอเคบาทนี่เนาะยึดได้เลย
งูเลขบุพนแท้
เจนั่นมันพี่มาเจพี่ก็ได้บ้าวนี่ นี่ตัวนี้ป้านี่ตัวนี้ ขี้เหนียวแท้นี่
โดยเก็บของเก่ามา
อืม เอาต่อก่อนนะจังค่อยงัดออกเดี๋ยวมันสิหลุดหมดเลยต่อตัวไม้ก่อน อืม พอได้อยู่พอได้ส้นเนาะ
โดย พอได้ชนกัน
อืมต้องหรูหรามากมาย
โดย
อืม ใช้เบี้ยวว่าตะปู ตอกยากแท้ อ่าขดช้ำเนาะเอาไม่ได้ไหม้รถบ่าวเว้ย อืมอืม โอ้ เนาะ ตอนฝนตกแห้งคืนนี่เจ้าก็นอนเป็นอยู่นี่เด้อหรือบ่น่ะ
โดยนอนอยู่นี่
อ๋อ
พ่อแม่ก็นอนอยู่อยู่พุ่นแหละครับฝนตกก็
อืม
ก็อยู่ ทุบไปป่าอยู่พุ่นเพราะว่ามัน
โดย
เปียกแน่แต่ว่าเปียกพระราม
อืม โดยโดยโดย อ่ะโอเคได้บัดนี้แจนั่นบัดนี้ เจ้ายึดใส่เราเริ่มมองจุดเอ่อตรงที่
โดย
สำคัญน่ะ อืมจุดคางมันนี่แหละส่วนลายนี่
โดยโดย
เอามายังอะเขา
หมอ
ขี้ฝุ่นเขาตาบ่
โดย
<laughs> เออนี่จุดรถนี่ ตอกรถ อ่า เบาเด้อ อืมไปตอกกัน อืม อืม อืมโอเคแล้วครับบาดนี้ ใครก็เก่าอยู่ดอกบาดนี้
โดย
อืม อ่าบาดนี้เนาะ อ่ะจังไดครับอ่าตัวนี้ไหมนักแท้ตัวนี้ นี่เล่มเดียวนี่เอาตอกชีกรถนี่จะใช้จักสองสามเล่มรถตัวนี้ อืมยึดใช้รถ อืมอืมอืมนี่ ใส่กระคากรถ โอ้เนาะ
ผม ผมนอกหมดเลยตอนมาต่อ
อ๋ออันนี้ก็รุดโละอันนี้
เออนี่มัดเอาชื่อเอาชื่อข้างมัดเอาชื่อ
อื
เพราะ
ม
อันนี้แค่แน่อ่ามัดเล็กโพแล้วต่อ
โดยโดยวันนี้อัน
ได้ไง
เจ้าหลังคานี่เจ้ามั่งไม่แล้วเด้อ
โดยโดย
เพราะว่าอันบ่เสียงซื้อ
โดยโดย
แพยางมาให้แล้วผืนบักใหญ่เลย
โดยโดย
อ้อมปิดไปเลยเนี่ยนะ
โดย
อ้อมอาจจะกวมเลยเบิดเลยแหละทาง หม่องเจ้าอยู่นี่
โดย
เจ้ามั่งหลังคาออกได้เจ้าเฮ็ด จับ ตะปูให้คักๆเด้อ
โดยโดย
ตะปูที่เฮาซื้อมาให้มันนี่แหละ
โดย
ยึดยึดยึดให้มันแน่แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดโครงห้างแล้วก็จับไผตัง
โดย
ตะปูตอกเลยบัดนี้
โดย
นะโอเคแล้ว
โดย
<laughs>
ที่ได้เขียนชื่อใหม่
โอ้ย
คนตกคน
อืมอืมอืม อ่ะ อ่ะโอเคแล้วจังหน่อยจึงค่อยเฮ็ดอีกเนาะ
โดย
อืมอืมอืม นี่สำคัญคือหลังคาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ตัวนี้ก็สำคัญ สุดๆเลยเด้อตัวนี้นะ อ่ะพยางเนาะ
โดย
อ่าพยางเด้อเขาซื้อมาให้
โดย ได้
โดยโดย
อันนี้ก็
อืม
หญ้าก็เป็น เป็นยาอยู่เทียง เก็บงู
โดย มาพึ่งเบิ่งเนี่ยหามันผืนใหญ่บ่ว่าเฮาเพิ่นสั่งมาเพิ่นว่าผืน อ่าห้าสิบพัน ผืนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยพยางซื้อมาให้บ่ดำ มาแล้วก็พยางก็ผืนขาดก็หน้านี่ก็ ยึดเอาแล้วว่าซั่น <laughs> ฉีกรถบ่าวเป็นหยังดอก ฉีกเจ้าดื้อเบิ่งแล้วก็
พยายามคนคนเอาไป
อืม อันนี้ก็สิใครกว่าอันนี้อยู่ดอกบัดนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้นะป้าเบิ่งแล้ว เออ อ่าโอเคแล้วบัดนี้ก็ ปืนห้าสิบพัน รวมได้เบิดเลยน่ะอันเพื่อนน้อยเจ้านี่ <laughs> อ่า เออ
คนใหญ่
เออปืนใหญ่ กวมปิดไปเลยบัดนี้ทั้งหน้าทั้งหลัง ฟ้าฝนมาบ่ต้องห่วงเลย สบายอยู่แล้วบัดนี้นะ อืมอืม อืมอ่ะโอเคแล้วสะเนาะ โดยโดย ที่เรือเจ้าก็ นี่แหละม่างออกเด้อ ม่างเฮ็ดให้มันเป็นโค้งดีๆ เจ้าจังเอาไผ่ยางใส่ เนาะ โดยโดยโดย อ่าจังใดก็ บ่เสียงมามื้อนี้ก็
โดย
เพราะว่ามาก่อนหน้าเนี่ยเห็น เนาะไผ่ยางขาด คือว่าเอาเนี่ยเพิ่นเอาไปได้ ก็เลยมากับบ่ได้ความบังเอิญพี่น้องบ่เสียงคิดเห็นอยู่แล้วซื้อไผ่ยางมาให้เพิ่นกับตะปู ที่เหลือก็ คอยเฮ็ดไปเนาะบัดนี้เจ้าเนาะ โดยโดยเอามื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวบ่เสียงสิมา แวะมาเล่นเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ เฮ็ดเด้อยันว่าภาพผลมาตกอุแดงเนาะ
โดย
โดยโดยโดยจังใดก็บ่เสียงสิ อ่าขอตัวลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยอาตั้งใจเด้อเนาะเฮ็ดเฮ็ดให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ โดยโดยอ่ะสู้ๆเด้อ
โดย
โดยโดย อ่าเฮ็ดเลยโดด โดยอ่าโอเคพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย อากะเพิ่นกะ ปึ้งปังอยู่เนาะหม่องเก่ายังหนักกว่าก่อนหน้าอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหม่องส้นหม่องที่อยู่เพิ่นนั่น สะอาดสะอ้านอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีงูแง้วดอกเนาะ เพิ่นก็ปัดกวดหยังจะบีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นก็จูดขี้เหงื่อขี้ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับมาบ่เสียงมามื้อนี้ก็ หาซื้อแพตังมาให้เพิ่นพี่น้องคือแพยางเลยเนาะแล้วก็เป็นตะปกตะปูพี่น้องเอ้ย มาให้เราต่อเติมบ้านหม่องที่อยู่ส้นอาศัยเราพี่น้องเนาะ ก็ สิดีกว่าเก่าอยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ยพอเสียงก็ได้แนะนำบอกเพิ่น ให้ให้ดื้อออกหมดเลยให้เฮ็ดโค้งดีๆก่อนจังเอาพยางใส่ พี่น้องเนาะเพราะพยางมันผืนใหญ่กวมแล้วก็ปิดเลยสิโอเคกว่าเก่าอยู่ดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยโดยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะ สำหรับ มามื้อนี้ก็ถือว่าบ่เสียงก็เป็นอีก จิตน้ำใจที่บ่เสียงมอบให้ อ่าบ่าวดำพี่น้องเนาะ จังไดก็ ก็เป็นเงิน YouTube ของบ่เสียงเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้นะช่วยเหลือเบื้องต้นไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ เพราะว่าการการเดินทางการน้ำหมกน้ำมัน หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย การใช้จ่ายเนาะ โดยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังใดกามื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่เชียงสิแวะเข้ามาถามไทย อัปเดตเอาอีกทีหนึงพี่น้องเนาะว่าเพิ่น สิเฮ็ดหรือบ่พี่น้องเนาะต้องมาติดตามอีกต่อไปพี่น้องเนาะโดยโดยอาจังใดกาบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมหน้าคลิปบ่เสียงโดยมาตลอดพ่อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องกันไปเบิดสุขุสุคนนะพ่อพี่น้องเนาะมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี